แพรวาหน่องเจ็บทั้งคู่เลิกกันทั้งที่ยังรัก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแพรวานิชาภัทรและนักแสดงหนุ่มหน่องธนา เรียกได้ว่าถูกจับตามองมากที่สุด หลังต่างฝ่ายต่างไม่มีรูปคู่ด้วยกันมาสักพักใหญ่ แถมยังออกมาโพสต์ภาพและข้อความเศร้าๆ ชวนสงสัยอีกด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่หรือเปล่า ล่าสุด 9 พฤษภาคม 2565 แพรวานิชาภัทรให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทน ยอมรับว่าได้เลิกกับหน่องแล้วจริงๆ โดยจบสัมพันธ์รัก 2 ปีไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ออกมาพูด เพราะยังไม่แข็งแรงพอ ตอนนี้ดีขึ้นก็อยากออกมาเคลียร์ เพราะหลายคนสงสัย วันที่คบกันก็บอกทุกคน เมื่อเลิกก็อยากให้ทุกคนรู้ สำหรับสาเหตุที่เลิกกัน เพราะเข้ากันไม่ได้เป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ล้วนๆ พยายามปรับกันแล้ว แต่มันรู้สึกว่าไม่มีทางไปต่อได้แล้ว หลายคนอาจมองว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ดูเหมือนเข้ากันได้ดี แต่ทุกความสัมพันธ์มันไม่มีอะไร 100% มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย ต่างฝ่ายต่างปรับแล้วจนในที่สุดแพรวาเป็นคนขอออกมาเองก่อนที่จะเลิกกัน ครั้งนี้มันผ่านการพูดคุยกันมาแล้วว่า เราสู้ปรับกันอีกทีนะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆ รู้สึกเป็นการจบสัมพันธ์ที่ยากที่สุด การจะจบความสัมพันธ์กับใครทั้งที่เรารักเขามากๆ มันยากมาก แพรวาเผยอีกว่าตั้งแต่เดินออกมายังไม่ได้คุยกัน วันที่เจอกันครั้งสุดท้ายวันนั้นฝ่ายชายก็ดูโอเค แต่หลังจากนั้นแพรวาไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันก็เป็นห่วง เพราะพี่หน่องเป็นคนเก็บ มีการถามผ่านเพื่อนๆให้คอยดูแล อยากทักไปหาว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ด้วยความที่เลิกกันทั้งที่ยังรัก แพรวาเองก็ยังไม่ไหวและกลัวเขาจะไม่ไหวด้วย ยืนยันว่าเรื่องมือที่3ไม่มีแน่นอน ส่วนที่มีข่าวว่าแพรวากลับไปคุยกับแฟนเก่า บีฟนักร้องนำวงลูปท็อป ยืนยันว่าไม่จริง ที่ไปสนามบอลนั้นเพราะแพรวาเป็นสมาชิกคลับอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมามีแฟนก็ไม่ค่อยไป ด้วยความที่สนามบอลผู้ชายเยอะ ตนก็ให้เกียรติแฟน พอโสดก็หาทำกิจกรรมให้จิตใจดีขึ้น จึงไปที่สนามแล้วได้เจอบีฟแต่ไม่ได้อะไรเลย ตนเป็นคนที่เจอเพื่อนกับแฟนเก่าได้ กับพี่หน่องก็หวังไว้แบบนั้นเหมือนกัน หวังว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ ที่ผ่านมาแพรวารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าย้อนกลับไปก็ไม่ได้นึกเสียใจ ส่วนโอกาส return ให้เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าเจอในเวลาที่ใช่มันก็อาจจะใช่